สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin วันนี้นะครับมีการดีดกลับขึ้นมาแถวประมาณ 66,000 เหรียญนั้นเพื่อน แล้วก็ดูเหมือนจะตั้งลำพยายาม break all time high อีกครั้งนะครับ แล้วมีโอกาสจะขึ้นไปฮิตแถวมัน 100,000 120,000นะครับตาม target ที่มีหลาย ๆ คนวิเคราะห์กันไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในฝั่งของการ short ของเรานะเรามีการปิด position ไปเมื่อวันก่อนที่มีการปรับตัว drop ลงมาประมาณ 14%แล้วก็ทำการเปิดไปใหม่ อีกรอบหนึ่งเมื่อคืนนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดต position ให้กับเพื่อนดูกันด้วยนะครับ ซึ่งเช้านี้มีประเด็นที่น่าจับตาก็คือในฝั่งของ MicroStrategy ที่มีการประกาศขายหุ้นกู้นั้นเพื่อนประมาณ 700 ล้านเหรียญนะครับแล้วก็จะนำเงินตรงนี้ไปทำการซื้อ Bitcoin เพิ่มเข้าไปในคลังเพิ่มเติมนะซึ่งเขาถืออยู่ประมาณ 193,000 BTC นะครับณตอนนี้นะภาพรวมตลาดเรามองกันยังไงเดี๋ยวรีบดูคลิปครับ
และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ 100% ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจกับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยต่อในไลน์เป็นแชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย ส่วนเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในช่องการเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชนเพื่อนสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency และก็ทองคำด้วยนะครับ ในฝั่งของ Fear and Greed Index เพื่อนๆเช้านี้เนี่ย 82 นะมีการปรับตัวเด้งขึ้นมาหลังจากที่มีแรงเทขายเกิดขึ้นเมื่อวันก่อน ลบไปประมาณ 14%ใช่ไหมก็ทำให้โซนของ Fear and Greed Index เนี่ย drop ไปที่ 75 นะครับ ตอนนี้มีการดีดกลับขึ้นมาเพราะ Bitcoin ขึ้นมาประมาณ 66,000 นะครับ ถ้าดูในฝั่งของ long short liquidation เนี่ยก็เก็งกำไรกันค่อนข้างเดือดเลยช่วงนี้นะครับ ทั้งฝั่งขา long ที่แตก แล้วก็ทั้งฝั่งขา short ที่แตกนะครับ ตอนนี้รวมๆกันเนี่ย 24 ชั่วโมงนะประมาณ 100,000 คน ยอดรวมประมาณ 300 ล้านเหรียญนะครับ ถ้ามาดูในฝั่งของข่าวสารนั้นเพื่อนตอนนี้เนี่ยน่าจับตาก็คือตัว funding rate ในฝั่งของ APR funding rate เนี่ยเอาคอยต่างๆ นั้นเพื่อนบวกหมดก็คือ คนแห่ไปเปิดในฝั่งขา long กันเยอะนะเพื่อนว่าจะเป็นในฝั่งชิบะ ADA Atom AVAX BCH BNB BTC แทบจะทุกตัวเลย ถ้าเกิดเราลองไปดูในฝั่ง Exchange เนี่ยบวกหมดนะครับ แล้วก็ตอนนี้พุ่งขึ้นไปใน APR เนี่ยประมาณ 200%เลยนะครับ ถ้ามาดูกันในฝั่งคริปโตภาพรวมนั้นเพื่อนก็เขียวๆแดงๆมีตัวที่มีแรงเทขายเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวที่เริ่มสลับมาเทรดกัน สลับมา FOMO กันในฝั่งของเนียเนี่ยบวกขึ้นมา 37%นะครับ INDR 35% Flow นะครับ 14% AGIX นะครับ 23%นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเจาะลึกในฝั่ง Altcoin กันด้วยนะฮะ แล้วก็ข่าวเช้านี้ที่น่าจับตาเลยคือในฝั่งของ MicroStrategy ที่มีการประกาศ ขายหุ้นกู้เพื่อนๆประมาณ 700 ล้านเหรียญนะครับจ่ายดอกเบี้ยมัน 0.652% เพื่อนำเงินไปลงทุนในฝั่ง Bitcoin นะครับล่าสุดก็มีการออกหนังสือมานะเพื่อนอยากจะให้คนมาระดมทุนมาลงทุนในตัวหุ้นกู้ของเขานะครับแล้วก็นำเงินไปซื้อ Bitcoin เพิ่มนะครับตอนนี้เขาถือที่ประมาณ 193,000 BTC นะครับแล้วก็ในฝั่งของพวกกองทุน ETF ต่างๆนะ BlackRock เนี่ยถือ 180,000 แล้วนะซื้อเพิ่มเข้าไปตอนนี้ Fidelity ถืออยู่ที่ 112,000 นะครับแล้วก็ไล่มาที่ ARK 21 Share นะครับ 36,000 นะครับไล่มาเรื่อยๆเนาะก็ที่จริงเนี่ยพวกนี้เขาซื้อทุกวันนะจากที่ผมดูนะครับก็วันหนึ่งประมาณ 6,000 7,000 เมื่อวานเนี่ย BlackRock ซื้อไป 12,000 เมื่อวันที่5เนี่ยไม่ใช่เมื่อวานนะครับเมื่อวันที่5ก็ประมาณ2วันที่แล้วที่มีการปรับตัว drop ลงมาลูดลงมาเนี่ยน่าจะเป็น BlackRock นั่นเพื่อนซื้อไป 12,000 นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ price ราคาล่าสุด กราฟนะเพื่อนก็ภาพ day มีการดีดกลับขึ้นมาใช่ไหมหลังจากที่ลงไป test นะครับแถวประมาณ 59,000 กว่าๆแล้วก็ทำการเคลียร์ position นะครับในฝั่งขา short ที่ short Bitcoin เพื่อล็อก value ของตัว spot ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ในฝั่งของ altcoin ต่างๆนะครับก็เคลียร์กันไปเพื่อนๆก็น่าจะบวกกันมา 20-30% ต่อตัวนะแล้วก็ได้ทำการอัปเดต direction การเทรดใหม่ไปเมื่อคืนนะครับก็เดี๋ยวอาจารย์เพื่อนดู position กันด้วยนะครับมาดูในฝั่งตลาดกันก่อนนะตอนนี้ภาพรวมนั้นเพื่อนถ้าเกิดเราดูเนี่ยมันก็ยังวิ่งล้อในฝั่ง wave 3อยู่นะครับแต่ผมคิดว่าในฝั่ง wave 3ตรงนี้ที่เรามองนะจะมีการปรับตัวนะฮะเป็น sub wave ย่อยได้บ้างนะครับแล้วก็ตัว deadline ตรงนี้ที่ผม ใส่เป็นสี ส้มๆไปเนาะสี เหลืองๆเนี่ยคือตอนช่วงที่น่าจะมีการ halving นะครับดังนั้นเนี่ย น่าจะมีไทม์ไลน์ในการปรับตัว อีกประมาณหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขยับนิดนึงนะรู้สึกว่าจะต้องเป็น นี่เมื่อกี้ผมเลื่อนนะโทษทีนี่อยู่ตรงช่วงนี้นะครับอีกแค่ไม่กี่อาทิตย์เท่านั้นนะครับน่าจะมีการ halving เกิดขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราดูจาก target wave 3เนี่ยที่มันจะปรับตัว break all time high ขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะ break ตอนช่วงนี้ยังไงก็น่าจะอยู่ตอนช่วงที่มันเป็น halving หรือเปล่าหรือว่าก่อน halving นะที่จะขึ้นไปก่อนนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ในฝั่งของแสนเหรียญ120,000เนี่ยที่เรามองไว้ก็เป็น target wave 3ในภาพระยะไกลอยู่ดีซึ่งผมคิดว่าตอนนี้อาจจะมีจุด peak ก่อนไหมแล้วก็มีการย่อลงมานะครับซึ่งนี้อาจจะย่อไม่ลึกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ค่อยปรับตัวเป็นลักษณะของ sub wave ย่อยที่จบ wave 2แล้วก็กำลังขึ้น wave 3ไกลๆนะครับอันนี้เรื่องมองในภาพระยะไกลนะประมาณนี้อยู่ซึ่งถ้าเกิดเราดูจากโครงสร้างในการปรับตัวขึ้นไปของเขาเนี่ยนะครับตรงนี้1ขึ้นมาไหม2ย่อก็สมส่วนอยู่เนาะแล้วก็ในฝั่งของ wave 3เนี่ยถ้าเกิดเราดูจากอัตราส่วนแล้วก็ในฝั่งไทม์ไลน์เนี่ยมันก็น่าจะไปฮิตแถวประมาณตอนช่วง August ปีหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าเกิด bullish มากๆก็ตรงนี้อาจจะเบรกขึ้นมาเลยก็ ตัว percentage ที่มันจะขึ้นไปเนี่ย ลองดูนะก็ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะอีกประมาณเท่าหนึ่งอ่ะซึ่งการที่จะลาก Market Cap ขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งได้นะครับหลังจากตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะครับมันอาจจะขึ้นไปแซงพวก NVIDIA แซงพวก หุ้น tech ยักษ์ใหญ่หลายๆตัวเหมือนกันนะครับที่รออยู่นะคราวนี้มาดูในฝั่งของแนวต้านแล้วกันแนวต้านเนาะตอนนี้ที่คิดว่าน่าจับตาก็ยังเป็นแนวเดิมอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเลย supply zone ตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะไม่มีแล้วด้านบนที่เป็นแนวต้านนะครับแล้วก็แนวรับที่เรามองก็จะมีแนวแถวๆประมาณ 58,000 นะครับในภาพ day นะ ซึ่งตรงนี้จะเป็น target ในการที่เราจะทำการเคลียร์ position ในฝั่งขา short altcoin ด้วยที่ผมมองไว้นะครับแถวประมาณ 58,000 ถ้าเกิดเราทำการ short เพื่อ lock value แถวโซนนี้ แล้วจุด stop loss ของผมที่ผมวางไว้นะล่าสุดก็แถวประมาณ 72,000 71,000 นะครับถ้ายังไม่ทำการเบรกขึ้นไปแบบทะลุทะลวงทำการ confirmation ให้ชัดเจนว่าเฮ้ยฉันจะสามารถยืนได้ด้านบนเลย 75,000 73,000 อะไรเงี้ย เราก็ยังมองในฝั่งของกรอบการเล่น correction ลงมาอยู่ อันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งในภาพระยะไกลเรามองแสนกว่าอยู่ละนะครับ คราวนี้จุดที่เราจะทำการเคลียร์นะรอบแรกเราเคลียร์มาแล้วเราก็ได้ระยะเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ได้ตัวขาดทุนที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้าในฝั่งของไม้ short ของเราคืนมา 2 ไม้เนาะในฝั่ง Bitcoin แล้วก็ในฝั่ง Altcoin ด้วยปะปลายนะครับ อันนี้ short รอบใหม่ก็คือเราจะ forecast ที่จะทำการ TP แถวๆโซนด้านล่าง 57,000นะครับที่ผมคิดไว้นะเพื่อนคือลูกโป่งเนี่ยเวลา มันขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยมันต้องมีจังหวะที่แฟบบ้างมันแบบถ้าเกิดขยายใหญ่มากๆเลยมันก็จะเกิดลักษณะของ bubble ที่มันแบบ รวดเร็วเกินไปนะครับอ่ะคราวนี้ในฝั่งของแนวรับแนวต้านแนวนอนนะเราพูดคุยกันไปละคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัว แนวโครงสร้างภาพย่อยกันบ้างนะครับว่าถ้าเกิดตรงนี้มันเป็นลักษณะของ wave 3ที่ทำการจบไปละผมไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะจบไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าจะเป็น sub wave ย่อยของชุดนี้ก็ได้นะผมคิดว่าน่าจะมีการ sideway swing ออกข้างบ้างนะครับหลังจากนี้แล้วก็ยังยก low อยู่ก็คือยังฟอร์มตัว เป็น uptrend อยู่นะครับถ้าเกิดเรามาดูเนี่ยกรอบการวิ่งของเขาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการวิ่งลงมาในกรอบที่แบบเป็นแบบลักษณะ triangle นะ A B C อะไรเงี้ยนะครับ D E หรืออะไรก็ว่าไปนะให้มันครบกรอบนะเดี๋ยวผมขอ label ไว้ก่อนเพื่อนดูใหม่ก่อนตอนแรกเรามองว่าน่าจะเป็นลักษณะของ flat นะครับในการปรับตัวลงนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิด triangle มันจะมีการวิ่งแบบเนี้ย มาทำฐานได้ไหม นี่ทำฐานแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยปรับตัวจบ E แล้วก็เบรกขึ้นไปอีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะที่เรามองใน sub wave ย่อย ว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ซึ่งเราอาจจะหาจังหวะในการเล่นในกรอบนี้ นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัว SMC กันบ้าง ตอนนี้ยังมองเป็นลักษณะของการปรับตัวเป็น bullish อยู่ แล้วก็ยังไม่มีการปรับตัว drop ลงมาแถวๆโนโซนที่เป็น demand zone เลยนะครับ ก็ยัง bullish แล้วก็โซนแรกที่คิดว่าน่าจะย่อได้ก็แถวประมาณ 67,000 แล้วก็อีกโซนหนึ่งแถวประมาณ 57,000นะครับสองโซนนี้นะ ถ้าเกิดเราเทรด SMC เราก็จะรอ 2 โซนนี้ นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัวที่เป็น trend line กันบ้างในภาพระยะไกลนะเพื่อนก็จะมีสีขาวด้านล่าง ซึ่งผมคิดว่าอาจจะยังปรับตัวลงไปได้ยากอยู่นะครับส่วนตัวเนี่ยเราทำการ short เพื่อ lock value แถวโซนนี้นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งภาพ day เนี่ยมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นละ ก็คือในฝั่งของ ราคาที่ทำ high ใช่ไหมแล้วก็ RSI เนี่ยที่ไม่ยอมทำ high นะครับตรงนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นได้ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะลงมา test แถวประมาณ 60,000 6 56,000ไม่ใช่60,000นะ56,000ให้เห็นอีกสักทีหนึ่งนะแล้วก็แบบ มีแรงสวิงดีดกลับ ที่ค่อนข้างแรงอันเนี้ยเราอาจจะแบบทำการเคลียร์ล็อกอีกรอบนะครับซึ่งเราเก็บกำไรมาแล้วรอบหนึ่งนะในการรูดรอบที่แล้วนะฮะอันนี้ในฝั่งของ trend line นะที่ผมรอ TP อยู่ แล้วก็รอเปิด position ฝั่งขา long แถวโซนนี้นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นโซนที่เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญเลย แล้วก็การ drop ลงมา ฮิตแถวแถวแนวรับ trend line ตรงเนี้ยก็อาจจะ drop ลงมาประมาณ 15%ได้จากแถวโซนราคาประมาณนี้นะครับอ่ะคราวนี้เพื่อนที่อยากจะเข้ามาตามแจมกันใน Discord นั้นเพื่อนก็สามารถมาตามแจมกันได้นะครับภายใต้ลิงก์ด้านล่างเลยก็เข้ามาแจมกัน ซึ่งตรงนี้เราก็เปิด position ค้างอยู่เนาะ เมื่อคืนนี้ผมเปิดโซไปเพิ่มแล้วก็ BNB นะครับแล้วก็มีอีกประมาณ 4-5 ตัวที่อัปเดตเพื่อนๆกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็น CSZ ตัวเดิมที่เปิดกันไปแล้วก็ DYDX ด้วยรวมถึง Bitcoin ด้วยที่เปิดรอบใหม่ไปนะครับด้านล่างก็มีการอัปเดต direction การเทรดเรื่อยๆนะครับให้กับเพื่อนๆดูแล้วก็ result ณปัจจุบัน แล้วก็ถึงตัว direction การปิดด้วยนะครับตอนช่วงที่เราปิดเนี่ยผมก็จะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยทยอยเขาเรียกว่าเลื่อน trailing stop ลงมาหรือว่าทยอย clear position ไปก่อนนะครับแล้วก็อัปเดตในฝั่งของแนว SL แนว TP ก่อนเพื่อนสามารถมาตามแจมกันได้นะครับในห้องSignal ของเรานะฮะก็นำ UID มากรอกได้เลยนะครับมากรอกได้เลยก็เดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศเพื่อนๆสามารถเข้าไปตามแจมกันได้ แล้วก็ในฝั่งของตัว okx file ในการนำไฟล์ไปใช้ในการจัดการเงินนั้นเพื่อนภาพรวมนะเพื่อนดูเนาะอันนี้ก็จะเป็น overall ภาพรวม แล้วก็ในฝั่งของ future นะที่เพื่อนสามารถ เข้าไปกรอกไม่ว่าจะเป็น margin ขอบเขต ให้เรารู้นะว่าขอบเขตในการเทรดเราเนี่ยเราสามารถเทรดขอบเขตได้เท่าไหร่อย่างเช่น สมมุติเราใช้ เงินในการเทรดเนี่ย500 เหรียญแล้วเราใช้ leverage ในการเทรดเนี่ย 10x นั่นหมายความว่าขอบเขตของเราคือ 5,000 เหรียญถ้าเกิดเราทำการเทรดนอกเหนือจากนี้นั่นหมายความว่าเรากำลัง overtrade อยู่นะครับบางคนไม่รู้นะในการเทรดก็สามารถนำไฟล์ตรงนี้ไปใช้งานนะครับกันได้เนาะแล้วก็เรื่องเนื้อหาในการสอนเนี่ยเราจะมีสอนวันเสาร์อาทิตย์นะครับฟรีแล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์สำหรับเรื่องการเทรดทองคำเพื่อนๆก็สามารถมาตามแจมกันได้นะครับในห้อง XM Community ด้านล่างนะครับก็นำ UID มากรอกได้เลย นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูสัญญาณในการเทรดทองคำได้เช่นกันนะอันนี้โหน้องตังอัปเดต direction แบบ ค่อนข้างยาวเหมือนกัน สามารถอ่านเป็นความรู้นะครับแล้วก็นำไอเดียไปใช้ในการเทรดกันได้นะฮะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของภาพรวมตลาดกันต่อนะตอนนี้เนี่ยในฝั่งของดาวโจนส์นะเมื่อวานบวกขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ70 กว่าจุด NASDAQ นะครับ บวกขึ้นไปประมาณ100กว่าจุดนะครับน้ำมันก็ยังตึงๆอยู่นะ <laughs> ยังพยายามที่จะเบรกตัวแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปให้ได้ แต่ก็ยังแบบยื้อๆอยู่ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย low มันยกขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นเราก็ยังมองมันค่อนข้าง healthy อยู่นะครับในฝั่งของตัวน้ำมันนะ DXY นะครับตัวสกุลเงินดอลลาร์มีแรงเทขายหลุดลงมาละคราวนี้มันก็จะมีแนวรับแถวโซนนี้ที่ไม่ควรหลุดถ้าหลุดเนี่ยก็คือลงไปเจอด้านล่างเลยนะครับก็ยังฟอร์มตัวเป็น downtrend ในภาพระยะแบบ1 week 2 week อยู่ในฝั่งของดอลลาร์นะเพราะว่าตอนนี้ดาวโจนส์ก็ bullish นะครับทองคำน้ำมัน bullish หมดนะครับรวมถึงในฝั่งของคริปโตเคอเรนซี bitcoin ด้วยนะฮะซึ่งเช้านี้นะฮะ ทองคำเบรกขึ้นมาแล้วทะลุขึ้นมาแล้ว เงินบาทเนี่ย ถ้าเป็นต่อ 1 บาทใช่ไหมที่เราไปซื้อที่ร้านทองเนี่ย36,000รู้สึกว่าจะทะลุไปแล้วนะผมยังไม่ได้ดูราคาอัปเดตตอนนี้นะครับแต่ในฝั่งดัชนีเนี่ยขึ้นมาละ2156ละนะครับในฝั่งของทองคำนะซึ่งเราโฟกัสในฝั่งของขา long อยู่นะตอนนี้เนาะถ้าเกิดมันย่อ drop ลงมาเนี่ยใกล้ๆเส้นค่าเฉลี่ยเราก็หาจังหวะในการ long ขึ้นไปนะครับผมก็จะมีการอัปเดต direction การเทรดแล้วก็ signal ไว้ก่อนเพื่อนสามารถเข้าไปตามแจมกันได้นะครับในช่วง week ก่อนๆเนี่ยเราก็เทรด short กันมานะ short ช่วงนี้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 แล้วก็มี long ช่วงนี้ด้วยนะครับที่เบรกขึ้นมานะครับก็ มีลง SL ไปไม้หนึ่งนะในช่วงระยะเวลาประมาณ2 week ที่ผ่านมานะครับก็สามารถไปตามแจมกันได้ แล้วก็ในฝั่งเอาคอยนะเพื่อนผมก็จะแยก listing ไว้ก่อนเพื่อนในฝั่งของขา short แล้วก็ขา long นะครับซึ่งขา short เนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนะซึ่งตอนนี้เรามีโฟกัส BNB ด้วยเพราะว่ามันขึ้นมามี divergence ให้เห็นแล้วก็เริ่มจะติดต้านละนะครับ BNB ก็เป็น1ตัว แล้วก็ในฝั่งของโซนะฮะที่อัปเดตเพื่อนๆกันไปตอนนี้ดอดาวอยู่นะดอดาวอยู่ก็เอากำไรจากรอบที่แล้วเนี่ยมาสับตัวปริมาณเงินเนี่ยให้เป็นกระสุนที่เราต้องการจะเทรดก็แยกมาเทรดต่อนะครับในฝั่งโซก็จะดอดาวอยู่ก็จะมี risk reward อยู่ประมาณรู้สึกแนว SL ผมจะอยู่ที่เลยเส้นปะตรงนี้ขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ147นะแล้วก็แนว target ในการปรับตัวลงของเขาอาจจะมองแถวประมาณ99 เลยในฝั่งโซนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไง DYDX นะครับอันนี้เป็นตัวที่ได้มารอบที่แล้ว TP ไปเต็มๆเลยนะเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ย position หายไปไหน <laughs> นะครับก็แตะ TP ไปแล้วก็ดีดขึ้นมานะแล้วก็ขึ้นมาเก็บด้านบนต่ออีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นไม้ที่แล้วที่เราเล่นรอบที่แล้วนะครับอันนี้เป็นไม้ใหม่เราเพิ่งเข้ากันไปตอนนี้ก็บวกอยู่ในฝั่ง DYDX นะครับ กาลาเป็นหนึ่งตัวที่ผมหาจังหวะในการเข้าอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้ entry เข้าไปนะครับแต่ให้ signal direction เพื่อนไปละถ้าเกิดสมมติว่ามีการสวิงขึ้นมาแถวๆประมาณ 0.04 เนี่ยก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันในฝั่งกาลานะครับ CSZ เป็นหนึ่งตัวที่ผมเปิดไปละเพราะว่าแรงในการขึ้นเนี่ยมันดูเหมือนจะอ่อนแรงแล้วแล้วดูเหมือนจะขึ้นมาติดต้านตรงนี้ด้วยนะครับเราก็เลยวาง SL ไม้ถัดไปเนี่ยขยับมาแถวแถว high ตรงนี้ถ้าเกิดเบรกขึ้นไปก็ยอมนะครับแต่ถ้าเกิดไม่เบรกขึ้นไปเนี่ยเราจะทำการ short ลงไปต่อ ในฝั่ง CSZ นะครับอันนี้ผมก็จะแยก listing ไว้ให้เนาะสำหรับ long listing นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวshort listing ก็สามารถมาตามดูกันได้ใน Discord นะครับซึ่ง long เนี่ยเราก็จะเป็นเราใส่สีฟ้าไว้เพื่อนๆก็จะมีในฝั่งของพวก ORDI นะฮะในฝั่งของ Big Time ในฝั่งของ NEAR ด้วย NEAR ก็จะเป็นหนึ่งตัวที่เราโฟกัสในฝั่งขา long นะเพื่อน hit target ไปละ เนี่ยก็อยู่ใน listing ของเราเหมือนกันนะครับซึ่งเมื่อวันก่อนบวกขึ้นไป 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะในฝั่ง NEAR แล้วก็ในฝั่ง OP ด้วยนะครับอีกหนึ่งตัวที่ปรับตัวบวกขึ้นมาก็วิ่งเป็น sideway นะก็มองว่าชุดนี้น่าจะวิ่งขึ้นมาได้ชุดหนึ่งนะครับก็ hit target ไปละนะครับก็สามารถมาตามแจมกันใน Discord กันได้ครับสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับแล้วก็มาอัปเดต direction การเทรดล่าสุดกันเนาะที่เปิด position ฝั่งขา short รอบใหม่กันไปนะครับก็สามารถไปตามแจมกันใน Discord ได้รวมถึงข่าวสารนะครับในฝั่งของ MicroStrategy ที่มีการประกาศขายหุ้นกู้นั้นเพื่อนประมาณ700ล้านเหรียญนะครับก็จะนำเงินเนี่ยไปซื้อ Bitcoin เพิ่มนะแล้วก็ล่าสุดในฝั่งของ BlackRock ก็มีการช้อนซื้อไปค่อนข้างหนักตอนช่วงที่ตลาดรูดลงมา 14% เนี่ย BlackRock ซื้อไป 12,000 BTC นะก็ว่าแล้วใครซื้อนะตลาดเลย rebound ขึ้นมาประมาณ66,000นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันก็บริหารจัดการความเสี่ยงให้ดี ไม่มีใครผิดใครถูกนะเพื่อนตลาดมันเป็น Freedom Market นะครับถ้าใครที่ยังใช้งาน Exchange ไม่เป็นเนาะก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ